สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม MAXGAMING ครับ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Asphalt นะครับ Asphalt 8 นะครับ ภาค Airborne เลยนะครับ Airborne หรือ Airborne วะ โอเค อ่านไม่ออกไม่เป็นไรครับอันดับแรกครับ ผมต้องขอไปปิดไอ้นี่ก่อน เสียง เอฟเฟกต์ ชาเอ้ย ไม่ใช่ดิ ปิดอะไรวะ ไม่ต้องปิดแม่งละ โอเค ไม่เป็นไร เอาให้ตรงเป๊ะ ผมก็จะไปเล่นเก็บโบนัสรายวันก่อนนะครับ ก็ เข้ามารอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเก็บโบนัสรายวันนี่รู้สึกว่ารถมันห่วยๆครับไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับผมนะครับ ผมก็จะไปเก็บใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นคนปล่อยมุกไม่เป็นนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็อยู่ที่ทำงานนะครับ cast กันที่ทำงานเลยเนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ ก็ปิดห้องล็อกห้องแอดเจ้านาย cast เกมอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคไปกันดีกว่า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ one two three go ไปเลย lag นิดนึงนะต้องขออภัยด้วย มี lag มี lag เกมยังไม่ support นะครับ ที่ผมปรับให้เป็นอย่างภาพอย่างนี้เพราะว่ามันจะไม่กินทรัพยากรเครื่องนะครับ เพราะว่าผมไปอ่านจากตามเว็บฝรั่งมาเขาบอกว่าการที่ iPhone ปรับอย่างนั้นปรับ ไม่มีให้ปรับความไอ้นี่เนี่ย ความชัด ความคมชัด ความสวยงามของกราฟิกภาพนะครับ ก็เป็นเพราะว่า iPhone เนี่ยเขามี โหมดอะไรนะ โหมด ประหยัดพลังงานอะไร น่าจะอะไรประมาณนี้แหละ มาไอ้นี่แล้วอะ มาพอดีกับเครื่องแล้วก็คือ มีประสิทธิภาพมาพร้อมกันนะครับ ส่วน Android เนี่ย เครื่องทุกเครื่องสามารถเล่นเกมนี้ได้หมดครับ แล้วแต่ว่าเครื่องไหนจะเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นเครื่องผมเนี่ย จริงๆอะเล่นกราฟิกระดับสูงได้ครับ ที่มันเขียนว่าสูงสูงสุดนะครับ หรือเรียกว่า high highest อะไรก็ว่าไปนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ แต่ผม รักษาทรัพยากรเครื่องนะครับ ก็ ผมไอ้นี่มันกินทรัพยากรเครื่องครับ มันก็กินพวกแบตอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลย ปรับแบบไม่ต้องมีกราฟิกอะไรเลยนะ มันก็ไม่ได้อะไรเนี่ย ก็อยากสวยอยากเท่ก็ปรับไปก็ได้นะไม่มีอะไร ก็โอ้โห เล่นมาตั้งนานลืมปิดเพลง ไม่เป็นไร อันนี้เป็นแค่เรียกอะไรนะ เสียงดนตรีครับ ไม่มีคนร้องครับ ก็ไม่กินทรัพยากรเครื่องครับ ก็สามารถเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ก็บางเครื่องไม่ลื่นก็ต้อง คิดเอาเองครับ พิจารณาตัวเองนะว่าเครื่องคุณนี่เหมาะสมกับเกมอย่างนี้หรือยังนะ คู่ควรหรือยัง ถ้าไม่คู่ควรก็คือโทรศัพท์คุณกากมากเกินไปแล้ว เตรียมตัวไปซื้อใหม่ได้เลยครับ ผมพูดได้แค่นี้ ไม่มีวิธีหรอกครับ วิธีปรับเนี่ยครับ วิธีปรับ เนี่ยผมปรับเป็นต่ำมาก สามารถเล่นถึงสูงได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเล่นยังไงนะครับ ก็ไม่มีเน็ตเล่นนะครับช่วงนี้ก็ วิ่งกับเน็ตอยู่ครับตอนนี้ ไม่รู้จะเปลี่ยนเน็ตยังไงดีนะครับ ก็ มารีวิวอะไรกันเล็กน้อยนะครับ ก็ รถที่ผมอัพได้เต็ม max นะครับ จะพาไป ทัวร์ลงรถกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมเล่นเองนะครับ ก็โทเค็นก็เก็บจากอีเวนต์นะครับ ส่วนเครดิตก็เล่นจากการเก็บโบนัสรายวันนะวันละ 9,000 ก็ได้ซะเยอะ เล่นมาทุกวันนะครับ ดูกีดีดูกีดาร์นะครับ GT นะผมเล่นเป็น Mac Pro นะครับตอนนี้ ครับก็ Audi R8 E-Turn นะก็เป็น Pro นะครับ Tesla Model S ก็เป็น Pro นะครับ ส่วน Cadillac นะครับ ATS ตอนนี้กำลังสนใจกำลังจะอัพอยู่ คิดว่ามันไม่น่าคุ้มอ่ะ ไอ้ Cadillac XTS ก็ไม่น่าคุ้ม Ford อันนี้ยังไม่ได้เคยซื้อเลย ตอนนี้เก็บ ซื้อรถแพงๆอยู่ นี่ครับก็ตอนนี้คันไหนวะคันนี้โปรครับอะไรนะ Alfa Romeo นะครับมีโต GTA IV ทุยไม่ใช่ นั่นเป็นชื่อรถนะครับ ก็เป็นโปรแล้วนะครับ ตอนนี้ มีถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ ก็อะไรก็ไม่รู้ ครับเอ้ยมันค่ายเดียวกันเหรอเพิ่งรู้นะ คันนี้ก็ยังไม่โปรนะครับ ก็ไม่รู้จะอัพยังไงให้มันโปรดีครับ เก็บเงินไว้อัพไปซื้อรถเพิ่มนะครับ ไม่มีแนวคิดนะครับ นี่2015 Ford Mustang ครับ โปรเรียบร้อยแล้วนะครับ สีค่อนข้างสวยนะครับ เป็นสีมันไม่ทันทางการนะครับ หรือถ้าใครจะให้เป็นสีทางการก็สีฟ้า สีแดง โอ้โห สีแดง โคตรจัดอะสดๆเลยอันนี้ สวยมากครับ เป็นแดงแบบเงา เงามากครับ แต่ผมก็ชอบสีเริ่มต้นนะ ไม่รู้เป็นไร เฟอร์รารี่ก็ยังไม่ซื้อนะครับ รถใหม่มาเพียบครับวันนี้คันนี้ได้มาจาก อีเวนต์ครับ เล่นจบอีเวนต์นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ BMW M3 ราคา 950 โทเค็นนะครับ แต่ผมก็ได้มาแบบฟรีๆนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจกันนะครับ โอเค หลายคนอาจบอกพี่ได้ยังไงก็ ไปเล่นอีเวนต์เอาครับ ส่วนคันนี้ Mitsubishi Lancer Evolution X นะครับ รุ่นนี้ไอตัวนี้กำลังเก็บอยู่ ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ ก็เก็บดู Subaru นะครับ Subaru ไม่ค่อยแรงนะครับ ตัวคันนี้แรงกว่า อันนี้จะแรงที่ไนโตนะครับ ส่วน Audi R อันนี้เป็นขาสี่นะครับ ขาสี่รถโปร รู้สึกว่าจะยังไม่มีมั้งเพราะว่า นี่อันนี้เกือบโปร เวล3เวล4ครับ โปรก็คือเวล5ทุกอันครับ จะเป็นแม็ก คันนี้สวยครับ แต่ผมไม่รู้จะเอาโปรดีไหมเพราะว่ามันไม่แรงครับ รถแพงก็เยอะนะครับ อันนี้นะครับ รถแพงก็ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้จะพยายามจะอัพโปรอยู่ แต่ไม่มีแนวทางไม่รู้จะไปยังไงต่อ อันนี้ก็ได้มาจาก ไอ้นี่เหมือนกัน Acura NSX ปี 2005 นะครับ ไม่รู้สวยหรือเปล่า แต่ก็ไม่แรงครับ ไม่ค่อยแรง คันนี้ครับ เฟลิโน่นะครับ น่าได้มากครับ คัน 200,000 เอง แต่เก็บยังไงก็เก็บไม่ถึงนะครับ เก็บโคตรยากเลย แล้วเก็บ 500,000 ไปทีนี่ใจแทบขาดครับ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ครับ เนี่ยคลาส B เนี่ยคันนี้ครับ อะไรนะ ซื้อเทิร์นเซอร์โวนะครับ DS นะครับ DS Servo Servo ไม่รู้อ่านถูกป่ะ อ่านจากข้างหลังรถอ่านไม่ออกช่างมัน โอเคครับผมก็ได้พ่นสีรถนะครับ ลายนี้ก็ได้มาจากลายการเก็บ เหรียญกิติบัตรป่าวะ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อลายไม่จำเป็น พวกสีเซอร์ผมไม่ซื้อครับ ซื้อรถอย่างเดียวนะครับตอนนี้ นะครับ Lotus Express นะครับ ทุยไม่ใช่ Lotus Evora Enduro GT นะครับ ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันมันเป็นรถแนวไหนไม่รู้ ก็แต่งสวยนะ แต่งไงก็แต่งสวย แต่ผมไม่ชอบไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เพราะอะไรครับ ตอนนี้ที่เก็บซื้อเดี๋ยวผมจะโชว์ไปเรื่อยๆนะครับ คันนี้ก็ยังไม่โปรนะ คิดว่าอีกไม่นานคงโปรแหละ เขายังไม่ศูนย์อยู่เลย เนี่ยคันนี้คิดว่าน่าจะโปรอีกไม่นาน class B ที่มองไว้ มองคันนี้ไว้ครับ คันนี้ต้องโปรให้ได้ นี่คันนี้ คันนี้ ที่ผมตัดสินใจซื้ออยู่คือคันนี้นะครับ ไม่รู้จะซื้อดีหรือเปล่า รถมันสวยแต่ว่ามันไม่แรงครับ ไม่มีความแรงเลย เมื่อเทียบกับ class A กับ class S นะครับ ก็เป็นงี้เนาะ ถ้ามันแรงก็ต้องเป็น class A กับ class S อยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็จะอีเวนต์นะครับ สปาร์ต้า โคดาโท โคดาโทนค่า โคดาโทนซ่า อะไรก็ไม่รู้ TSS นะครับ ก็เป็น รถจากนี่นี่คันนี้ก็น่าใช้นะครับ แรงแรงที่ไนโตนะครับ Audi R8 นะครับ คล้ายๆกับรถของ class D คันที่2นะครับ ใครอยากรู้ก็เลื่อนกลับไปเอาคันนี้นะครับ เคยมีอีเวนต์นะครับ อีเวนต์แจกคันนี้ แต่ว่าวันนั้นตอนนั้นผมก็ยังเล่นโง่ๆเซ่อๆอยู่ เก็บไม่ทันนะครับโคตรเสียใจครับ แจกคันนี้ก็แจกครับตอนนั้น เซ่อๆโง่ๆตอนนั้นยังทำอะไรไม่เป็นครับ ยังเล่นอีเวนต์ไม่เป็น ไม่รู้เหมือนกัน 26,000อ่ะ โห โคตรแพงเลย Keeper Motion ก็น่าใช้นะครับ แรงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อเทียบกับคลาสทั่วไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ปานกลางครับบ้างถ้ามีคันนี้นะครับที่ผมสงสัยอยู่คันเดียวนะ315กับคันนี้321แต่คันนี้แรงกว่า ใช้เงิน300,000นะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะ มันแพงเกินไปนะครับ ก็เป็น Ferrari F430 นะครับ เป็นตระกูล Ferrari นะครับ Morusa นะครับ คันนี้น่าจะเหมือนกับ Hyper นะครับ Hyper อะไรก็ไม่รู้ ที่มันเล่นใน Fast and Furious 7 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปโชว์ให้ดูนะครับ อยู่ใน class S นี่แหละ อีกไม่นานก็ถึงนะครับ คันที่ผมเล็งไว้ตอนนี้ก็คือคันนี้แหละครับ MC Lariat เนาะ ไม่เอา ไม่สวยเลย นี่ที่ผมเล็งไว้ว่าจะโปรใน class A นะครับ ผมเล็งคันนี้ไว้นะครับ ผมว่าอีกไม่นานก็จะโปรแล้วครับ เพราะว่า คัน Lamborghini Sesto Elemento ครับ เป็นคันที่ผมชอบ ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ หลังๆไม่ค่อยมีใครแรงครับ สู้คันนี้ไม่ได้ คันนี้แรงทั้งไนโตรแล้วก็แรงทั้งความเร็วนะครับ รถแพงๆก็แรงสู้กันไม่ได้นะครับ นี่ MC Lariat P1 เนี่ย คันนี้ผมสนใจอยู่ แต่ไม่รู้จะเก็บยังไงดี 400,000 นะ แต่หวังไว้อยู่ คันนี้ก็แพงไป 750,000 คันนี้โคตรโคตรสวย โคตรอยากได้ครับ คันนี้บอกตรง ตั้ง 5,000 ไม่รู้จะเก็บยังไงดี แต่น่าใช้มาก บอกตรง นะครับ Lamborghini Aventador นะครับ ผมไม่แนะนำนะคันนี้ หลายคนอาจจะมองว่าถูกนะล้านหนึ่ง แต่ว่าสำหรับผมแล้วมันไม่ค่อยแรงครับ สู้ Sesto Elemento ไม่ค่อยได้ครับ นี่ MC Lariat คันนี้น่าใช้มากครับ 675 LT ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัวใน class A นะครับ นี่ สะใจมากอยู่ที่1.2 ล้านนะครับ กับคันนี้1.1 ล้านนะครับ โอเค ก็ดูคลาส S นะครับ Lamborghini Veneno นะครับ คันนี้ก็จะบอกกันว่าจะต้องโปรครับ เพราะว่ารถมันสวย แต่ว่าไม่รู้จะโปรยังไงเหมือนกัน ครับ ส่วน GTA Sparta เอ้ย Spano คันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันจะโปรยังไงเหมือนกัน ที่โปรไว้ก็มีคันนี้ครับ Ferrari FXX Evo Lucio Lucian อะไรก็ไม่รู้ คันนี้โปรแล้วครับ แรงที่เครื่องแต่ไม่แรงไนโตรครับ ส่วนคันนี้ Bugatti 16.4 Grand Sport Vestesi นะครับ คันนี้ไม่อยากแนะนำโปร แต่ผมบอกครับ คันนี้แนะนำลองแต่งสีทองดูโคตรสวยครับ สวยซาดเหมือนรถมันรถโคตรหรูอะดูสีทอง เชื่อผมปะครับ ใครๆมองก็หรูทั้งนั้นแหละ โคตรหรูอะสีทอง แม่ง สีฟ้ามันก็เฉยๆครับ แล้วส่วนคันนี้420,000ค่อนข้างแพงนะแต่ว่าแรงที่ไนโตรนะแพงคันนี้ฮอยย่านะครับฮุย่า นะครับคันนี้ Mercedes Benz Silver Lightning นะครับ แรงที่เครื่องแต่ไม่แรงไนโตรนะครับ แล้วอย่างคันนี้แพงกานีเอ้ย Koenigsegg Agera R นะครับ คันนี้จะแรงที่เครื่องนะครับ แต่ไม่แรงไนโตร ส่วนคันนี้นะครับเป็น Max Pro แล้วก็คือ W Motor Lycan Hyper Sport นะครับ คันนี้นะครับที่เล่นใน Fast and Furious The Fast and Furious ภาค 7 นะครับ คันนี้นะครับ ก็ที่ออกมาจากตึกนะครับ ที่ตึกมันแตกนะครับ ก็คันนี้ก็จะไม่ค่อยแรงที่ไอ้นี่นะครับ ไม่ค่อยแรงที่ความเร็วสูงสุดนะครับ เมื่อเทียบกับ คันนี้นะครับ แต่แรงที่ไนโตรนะครับ คันนี้เก็บเงินซื้อไอ้นี่ไว้อยู่ เก็บเงินซื้อคันนี้ไว้อยู่ หลังๆนี่หลังๆก็ไม่เคยซื้อเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูเก็บเงินซื้อคันไหนอยู่ เดี๋ยวเลย MC ลาเรียนภาคอันที่1ก็น่าใช้นะ P1 นะครับ GTR แรงอยู่เหมือนกัน แต่ตรงนี้ผมมองคันนี้ไว้ สักครู่นะ มีแหลกนิดนึง มองคันนี้ไว้อยู่คันนี้น่าจะแรงครับ แต่ว่าโอ้ย อีก300ปีกว่าจะเก็บถึงครับ3 ล้าน ในชีวิตจริงซื้อไม่ได้นะโคตรแพงครับ ใครจะซื้อได้ก็ต้องบ้านรวยจริงนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดี ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ มาดูกันในคลิปหน้าๆคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาโดยตลอดนะครับ มีปัญหาหรืออะไรก็ติคอมเมนต์ใต้คลิป ไม่ก็ติชมมาทางแฟนเพจได้นะครับ ครับแนะนำให้ติดทางแฟนเพจก็แนะนำให้กดถูกใจไว้นะครับ เพราะว่าจะอัปเดตข่าวสารเร็วกว่าทาง YouTube ครับ YouTube ก็อัปโหลดคลิปก็นานนะครับ ก็แนะนำไปดูทางแฟนเพจนะครับ จะอัปเดตข่าวสารอะไร เล่นมันไหนอะไรยังไงก็ค่อนข้างรวดเร็วกว่าครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ